Pico Second Laser แตกต่างจากเลเซอร์ตัวอื่นตรงที่เขาให้พลังงานสูงในช่วงระยะเวลาที่สั้นมากๆ เพราะฉะนั้นเขาจะทำลายเม็ดสีให้แตกตัวได้ละเอียดกว่าเลเซอร์ตัวที่เคยมีมาทำให้ระยะเวลาในการรักษาหรือจำนวนครั้งในการรักษาเนี่ยน้อยลงกว่าเลเซอร์แบบเดิม ผลข้างเคียงก็จะน้อยกว่าเลเซอร์รุ่นเก่าๆ อย่างเช่นในการยิงเม็ดสี โอกาสที่จะเกิดรอยด่างขาวหลังยิงก็จะน้อยกว่าพวกเลเซอร์ Q-switch ในเรื่องการรักษารูขุมขนหรือหลุมสิว การดูแลรักษาหลังทำก็จะง่ายกว่าเลเซอร์หลุมสิวในอดีตนะคะ Pico Second Laser สามารถทำได้บ่อยแค่ไหน อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเรายิงอะไรไปบ้างนะคะ ถ้าเรายิงเม็ดสีเนี่ยความถี่โดยเฉลี่ยก็ประมาณ 2-3 สัปดาห์ครั้งหนึ่ง แต่ถ้ายิงกระตุ้นคอลลาเจนหรือว่ายิงรูขุมขน ยิงรอยหลุมสิว พวกนี้แนะนำเป็นเดือนละครั้งค่ะ